สอง jk ค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถเก๋งบ้านๆนะคะ ตัดสดกันได้สบาย ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า สีบรอนซ์ รถปี ศูนย์สาม นะคะ มีดิสเบรก สี่ ล้อค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น มีจอ Android เครื่องเสียงพร้อมใช้ค่ะ ภาษีพรบปี หกเก้า เล่มครบพร้อมโอนเลยนะคะ สภาพตัวรถก็ตามในรูปนี้เลยค่ะทุกท่าน ยังดูดีทั้งภายนอกภายใน ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ ขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้าค่ะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังมาในโทนของสีดำ แผงประตูไม่แตกไม่ร้าวค่ะ ยังดูสภาพสวยยังดูดีอยู่นะคะ ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคากันแดดกันฝนกันลมกันได้สบายนั่งสบายด้วยนะคะ เดินทางสะดวก สนใจนัดดูรถด้วยตนเองได้นะคะ ติดต่อผู้ขายได้เลยเพื่ออัปเดตสถานะ และคุยนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ รถยนต์คันนี้ทางด้านผู้ขายไม่ได้ลงพิกัดดูรถไว้นะคะ ดังนั้นต้องโทรอย่างเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ